พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษา สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประสงค์นิกรชาวไทย ทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ และในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบ แปดสิบ พรรษาในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อปวงประสบนิกรตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้อุทิศพระวรากาย พระปัญญา พระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือประสงค์นิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งพาตนเองในด้านต่างๆได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจย้อยน้อยใหญ่ เคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยเมตตาธิคุณ เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในดวงใจของประสบนิกร และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมา ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย ที่อยู่ในบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคล ดังต่อไปนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต
พระบรมราชานุญาต
ประกาศสมานฉันท์ พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
พระบารมี โต
ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ
พระบรมเดชานุภาพ
แห่งสมเด็จพระบุรพระบุรพมหากษัตริย์าธิราชเจ้า
สมเด็จพระบุรพมหากษัตราธิราชเจ้า
ทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลอภิบาล และประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน
พระราชหฤทัยชื่นบาน
มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล
พระเกียรติคุณ
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
เป็นมิ่งขวัญ
แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย
พระสงฆ์นิกรชาวไทย
ตลอดกิรติกาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
วรพุทธเจ้า เอามาโนมาสิระตา พระภูมิพานปุญญดิเร เอกบรมจักริน พระสยามินพระยศยิ่ง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณพระรามสา ปวงประชาเป็นสุข สัน ขอ บันดาล ประสงค์ใด จงสริต ตาม วางไว้หารือไทย ลูกจะถวายชัย ชัยโย ขอเดชะองค์พระ ประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชา ชาติไทยมหาราช ขัตติยะ หัวใจ ดุจร่มโพล่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้คุณ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวมหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา แห่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุที มหาราชา สาธุที มหาราชินี ขอเดชะองค์พระรามุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ